ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบ กลางๆ ทำงานออฟฟิศธรรมดาในกรุงเทพ ชีวิตไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดน่าตื่นเต้น ตื่นเช้า ฝ่ารถติด เข้างาน เลิกงาน กลับบ้าน เล่นมือถือ แล้วก็นอน วนซ้ำอยู่แบบนี้มาหลายปี จนเขาเริ่มชินกับคำว่า เดี๋ยวก่อน ไว้พร้อมก่อน ไว้ค่อยเริ่ม ในทุกเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพ ความฝัน หรือความสัมพันธ์ของตัวเอง หลายปีที่ผ่านมาเขารู้ตัวว่าตัวเองน้ำหนักขึ้น หายใจติดขัดง่าย เวลาเดินขึ้นบันไดแค่ไม่กี่ชั้นก็เหนื่อย แต่เขาก็ปลอบใจตัวเองว่า เดี๋ยวปีหน้าเริ่มออกกำลังก็ได้ หรือไว้เคลียร์งานก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเอง สุขภาพกลายเป็นโปรเจกต์ที่เลื่อนไปเรื่อยๆ โดยไม่มี deadline จริงจังสักที จนวันหนึ่ง ระหว่างนั่งประชุมอยู่ดีๆ เขารู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก เหงื่อแตก มือสั่น หัวใจเต้นแรงอย่างผิดปกติ ตอนแรกเขาคิดว่าคงเป็นแค่เครียด หรือดื่มกาแฟเยอะไป เลยพยายามฝืนประชุมต่อ พยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะไม่อยากเป็นตัวปัญหา ไม่อยากให้ใครต้องมาวุ่นวายกับเขา ทั้งที่ร่างกายกำลังส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนว่ามันไม่ปกติแล้วนะ หลังจากฝืนอยู่พักหนึ่งอาการกลับหนักขึ้น เขาเริ่มมึนหัว ภาพเบลอ หายใจไม่ทัน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงยืนยันจะพาไปโรงพยาบาลทันที ตอนแรกเขายังปฏิเสธ บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอม เพราะรู้สึกว่าขาตัวเองเริ่มไม่มีแรงจะพยุงร่างแล้ว บนรถระหว่างทางไปโรงพยาบาล เขาคิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จ คิดถึงข้อความที่ยังไม่ได้ตอบ คิดถึงโปรเจกต์ที่กำลังจะ deadline และแอบคิดในใจว่า ถ้ากลับไปได้จะรีบเคลียร์งานให้หมด จะได้ไม่ต้องรบกวนคนอื่นแบบนี้อีก เขายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่งาน ไม่ใช่ deadline แต่คือเวลาชีวิตที่อาจจะเหลือไม่มากอย่างที่คิด เมื่อถึงโรงพยาบาลเขาถูกพาเข้าห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว พยาบาลต่อเครื่องวัดต่างๆ รอบตัว หมอตั้งคำถามสั้นๆ แต่น้ำเสียงจริงจัง มีอาการแบบนี้มานานหรือยัง เคยตรวจสุขภาพล่าสุดเมื่อไหร่ เขาตอบไม่ได้ชัดเจน เพราะความจริงคือ เขาเลี่ยงการไปตรวจสุขภาพมาหลายปีแล้ว กลัวเจออะไรไม่ดีเลยเลือกไม่รู้แทน หลังตรวจอยู่พักหนึ่ง หมอกลับเข้ามาพร้อมสีหน้าที่นิ่งแต่ชัดเจน หมอบอกว่า โชคดีมากที่วันนี้คุณมาทัน ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดอาจจะไม่ได้มานั่งคุยกันแบบนี้แล้วนะครับ เพียงประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างในหัวเงียบลงทันที เสียง deadline งานค้าง ความกังวลเรื่องคนอื่น หยุดลงชั่วขณะ เหลือเพียงประโยคเดียวที่ดังก้องในใจเขา ถ้าช้ากว่านี้อีกนิด คุณอาจไม่รอด เขารู้ว่าตัวเองมีภาวะที่ต้องรักษาอย่างจริงจัง ต้องนอนโรงพยาบาล ต้องกินยา ต้องปรับพฤติกรรมหลายอย่าง ทั้งอาหาร นอนหลับ การออกกำลังกาย และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีคิดเรื่องชีวิตของตัวเอง ช่วงเวลาอยู่บนเตียงโรงพยาบาลทำให้เขามีเวลาเงียบๆ ได้ถามตัวเองคำถามที่ไม่เคยกล้าถามมาก่อน ถ้าวันนั้นมันคือวันสุดท้ายจริงๆ เราจะเสียใจเรื่องอะไรที่สุด คำตอบที่ลอยขึ้นมาในหัวเขาไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่ตำแหน่งงาน ไม่ใช่ชื่อในสลิปเงินเดือน แต่กลับเป็นเรื่องเล็กๆ อย่าง ยังไม่ได้บอกคนที่รักว่าขอบคุณสำหรับหลาย ๆ อย่างในชีวิต ยังไม่ได้ทำสิ่งที่อยากลองทั้งที่มีโอกาส ยังไม่เคยดีกับตัวเองอย่างจริงจังเลย มีแต่ผลักตัวเองให้ทำงานหนักขึ้นไปเรื่อย ๆ เขารู้สึกเหมือนเกือบไม่มีโอกาสได้แก้ตัวกับชีวิตตัวเอง หลังออกจากโรงพยาบาลเขาไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมแบบที่หลายคนคิดว่าจะเป็น แค่ระวังตัวช่วงหนึ่งแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่สำหรับเขาเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนการรีเซ็ตระบบความคิดใหม่ทั้งหมด เขาเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งเล็กที่สุดก่อน เพราะรู้ว่าถ้าตั้งเป้าใหญ่เกินไป เดี๋ยวก็จะกลับไปเป็นคำว่าเดี๋ยวก่อนอีก เขาเริ่มตื่นเช้าอีกนิด เพื่อมีเวลานั่งเงียบๆกับตัวเอง สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน ตั้งคำถามสั้นๆว่า วันนี้จะทำอะไรดีกับตัวเองสักอย่างหนึ่ง และวันนี้จะทำอะไรดีๆ ให้ใครสักคนได้บ้าง บางวันคำตอบคือแค่เดินลงไปซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพแทนของทอด บางวันคือโทรหาพ่อแม่ บางวันคือยอมพักงานก่อนหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้ตัวเองได้หายใจเต็มปอดบ้าง เขาเริ่มออกกำลังกายแบบง่ายๆ เดินช้าๆ รอบหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะอยากหุ่นดี ไม่ใช่เพราะอยากโชว์ใคร แต่เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า ร่างกายนี้คือบ้านหลังเดียวที่เขาจะอยู่ไปจนวันสุดท้าย ถ้าไม่ดูแลวันนี้ วันหนึ่งอาจไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเหมือนครั้งนี้อีก ที่สำคัญเขาเริ่มไม่เลื่อนชีวิตตัวเองออกไปเรื่อยๆ อีกต่อไป งานยังสำคัญแต่ไม่ใช่คำตอบเดียวของชีวิต เงินยังจำเป็นแต่ไม่ใช่เหตุผลที่จะยอมแลกสุขภาพและความสัมพันธ์ทั้งหมด ความฝันยังคงอยู่ แต่คราวนี้เขาเริ่มลงมือเล็กๆ แทนการแค่คิดแล้วพูดว่าไว้พร้อมก่อน เขาเลิกพูดคำว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม แล้วเปลี่ยนเป็นวันนี้เริ่มอะไรเล็กๆ ได้บ้าง แทน ทุกครั้งที่เขารู้สึกขี้เกียจหรือคิดจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เขาจะนึกถึงวันที่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล วันที่หมอบอกว่าถ้าช้ากว่านี้อีกนิด เหตุการณ์นั้นกลายเป็นจุดเครื่องหมายขีดเส้นใต้ในชีวิต ที่เตือนเขาเสมอว่าเวลาไม่ได้ยืดหยุ่นอย่างที่เราคิด และไม่มีใครรับประกันได้เลยว่ายังมีอีกเยอะจริง ๆ เขาไม่ได้กลายเป็นคน perfect ไม่ได้แปลงร่างเป็นสายสุขภาพสุดโหด หรือคนสำเร็จระดับโลกในชั่วข้ามคืน แต่เขากลายเป็นคนที่มีสติรู้ว่าทุกวันคือโบนัส และใช้แต่ละวันด้วยความตั้งใจมากกว่าเดิม เขาเริ่มขอบคุณสิ่งเล็กๆ ในชีวิต ทั้งกาแฟแก้วเช้า แสงแดดยามเย็น เสียงหัวเราะของคนใกล้ตัว และแม้กระทั่งวันที่น่าเบื่อในออฟฟิศ เพราะอย่างน้อย เขายังมีวันนี้ให้รู้สึกเบื่อด้วยซ้ำ และถ้าถามเขาตอนนี้ว่าบทเรียนที่ชัดที่สุดจากวันที่เกือบตายคืออะไร เขาตอบได้สั้นๆว่า อย่ารอให้ชีวิตเกือบหายไปก่อน ถึงจะเริ่มใช้มันให้คุ้ม